มีข่าวให้ได้ติดตามกันอีกแล้วนะครับผู้ชมครับเมื่อเพจชื่อดังอย่างเพจเจ๊มอย108 V1 เนี่ยนะครับเขาได้มีข่าวออกมาโพสต์ข้อความปลุกใจ ชาวเน็ตตั้งแต่เช้าตรู่เลยของวันนี้นะครับอักษรย่อดาราอีกแล้วบอกเลยครับว่า ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยตื่นตาตื่นใจหายง่วงนอนเลยทีเดียวในวันทำงานแบบนี้ เขาโพสต์ข้อความนะครับเจ๊มอย108เขาโพสต์ว่า มีดาราคู่หนึ่ง ระหองระแหงกันอยู่ครับเพราะว่าฝั่งผู้ชายเนี่ยสร้างปัญหา เป็นคู่ที่แบบถ้าเลิกรากันมาเนี่ย พวกมึงเนี่ยดีใจอ่ะเจ๊มอยบอก หลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวเผยแพร่ไปนะครับที่เจ๊มอยโพสต์ไปเนี่ยชาวเน็ตก็เข้ามาระดมความเห็นเดากันไปต่างๆนานายกใหญ่ครับว่าเป็นคู่รักดาราคู่ไหน ที่เลิกลากันแล้วทุกคนจะดีใจ บางคอมเมนต์บอกว่าทำไมอ่านแล้วรู้เลยนี่ ถ้าใช่คู่นี้นะหลายคนบอกขำเลยนะไม่อินตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันเวอร์วังเกินไป บางคอมเมนต์บอกเป็นตูเนี่ยไม่ยอมเลิกง่ายๆหรอกถ้ารู้ว่ามีแต่คนสมน้ำหน้าในความมั่นหน้า บางคนก็คอมเมนต์บอกผู้ชายเขาอยากจะเลิกหรือเปล่าเลยสร้างปัญหาซะเหมือนจะอึดอัดโอ้โหนี่ คอมเมนต์เพียบสนั่นหวั่นไหว ย้ำว่าเป็นดาราคู่หนึ่งครับที่ระหองระแหงกันอยู่เพราะทางฝั่งผู้ชายเนี่ยชอบสร้างปัญหา และเป็นคู่ที่แบบว่าถ้าเลิกกันไปเนี่ยเจ๊มอยบอกว่า พวกเราจะดีใจกัน ใครไม่รู้ นี่ครับก็บอกว่าใช่คู่ ต่อกับบอใบไม้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับบางคนบอกอ่านแล้วรู้เลยนะนี่ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยคุณผู้ชมไปหาอ่านดูนะครับแต่คนอ่านแล้วอาจจะรู้เลยก็ได้ถ้าใครชอบติดตามข่าวดารานะครับนี่ก็เป็นประเด็นวันนี้ ต้องติดตาม กันต่อไป ประเด็นระหองระแหงนะครับฝ่ายชายเนี่ยอยากจะเลิกเลยทำสร้างปัญหา ก็บอกว่านักยูทูบเบอร์ด้วยนะครับอ่านคอมเมนต์เนี่ยนะครับไม่รู้ไปเดากันตัวเองข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ